ครับ สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเอานกมาขึ้นเบิ่งครับผม พอดีมื้อเช้าได้ยินเสียงมันขันอยู่นี่แหละครับ ตัวหนึ่งครับ พาเจ้าจิ้งหรีดน้อยนะครับผม มาลองใส่เบิ่งครับ ลมกะแฮงครับ ต้อนรับลมหนาวครับผม โอเคครับผม ไปติดตามกันเลยครับ ติดแล้วยังเรียกว่านะ เบิ่งกับเบิ่งคลิปเลยครับผม เฮ็ดนั่นตัวมันบ่ได้ครับเด้อ คอยติดตามนะครับ